คุณโอพารายพารวยหรอ โอ้ย ขอเดินตามหน่อยได้ไหม รวยๆหน่อยนะ อยากจะเดินตามเหมือนกันนะคนรวยเนี่ย ขอบคุณค่ะหลับสนิทดีมากเลย ลุงว่าไม่ใช่ได้แค่หลับสนิทนะ ร่างกายแข็งแรงดีด้วย กระฉับกระเฉงด้วย กระชุ่มกระชวยต่างหาก ผิวพรรณผุดผ่องผ่องใสต่างหากน่านของแถมเยอะเลยนะครับเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งเป็นสุดยอดปรารถนาของพลังงานที่บริสุทธิ์ที่มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ระหว่างท่านอยู่หน้าจอลุงอยู่ในจอดูสิ มันถึงยุคมันครับเกินความเชื่อเหนือความจริงแน่นอน นะ ไอ้นี่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมตอบแน่นอนครับนี่คือวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ไสยศาสตร์แง่ๆ โอเคไหม ดีแล้วล่ะครับที่ได้รับโดยตรงนะครับคุณ โอพารวยนะครับ และก็พาทุกคนรวยเลยนะคนข้างเคียงนะญาติสนิทมิตรสหายผู้ร่วมงานเอาให้รวยมันทั้งประเทศไปเลยนะครับ นะ รวยดีกว่าจนแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับโอเคเนาะก็หวังว่าคงจะ ได้รับสิ่งที่ดีๆงามในชีวิตประจำวันต่อๆไปนะครับก็หวังใจว่าอ้าวก่อนจากกัน ฟังเสียงลุงดีๆนะครับเสียงลุงนี่มหัศจรรย์พันลึกมากนะครับฟังให้เข้ารูหูให้ได้นะครับ แบตจะหมดแล้วนี่ โอเค ขอให้รวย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 ไป กูให้มึงรวยจำได้ไหมครับ <laughs> โอเคนั่นคือหลวงพ่อคูณนะโอเคยินดีด้วยครับ thank you ไปจบข่าวครับผม